รีวิวแว่นสายตายาว Progressive Lens มาพร้อมกับกรอบแว่นไทเทเนียมของมายูไทเทเนียมนะครับผมเบาใส่สบายดูนะครับ ขาแว่นนะครับไร้น็อตเลยนะครับทำให้ยืดหยุ่น งานยืดหยุ่นเบามากใส่สบาย แป้นจมูกเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ปรับกระชับได้นะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะครับผมโอ้ดีไซน์หรูมาก เป็นเลนส์ progressive ไร้รอยต่อนะครับ เลนส์บนมองไกลมีระยะกลางดูคอมพิวเตอร์ระยะใกล้ อ่านหนังสือเล่นมือถือฝั่งนี้นะครับ ยังไม่ได้ลบมานะครับผม เป็นเลนส์ไร้รอยต่อ เลนส์ multicoat เลนส์ย่อบาง เลนส์เคลือบกันรอยนะครับ ตัวนี้ ออกแดดเลนส์เปลี่ยนสีเทาดำเป็นกันแดดให้ในตัวเลย โอ้โห สวยมากเลยนะครับ ใส่ขับรถได้ทั้งกลางวันและกลางคืน ใครไม่ทราบสายตายาวของตัวเองนะครับ จะมีอาการมองไกลปกติอ่านหนังสือตัวเล็กไม่ชัด ลูกค้าเม้นอายุมาได้เลยนะครับ ผมมีวิธีเช็คสายตายาวตามอายุคร่าวๆให้ครับ กรอบแว่นตามีสีดำทอง two-tone ครับ เสริมความหล่อกันเลย สีดำเป็นออกแนวดำด้านนะครับ สีเทาตะกั่วนะครับ ตัวนี้นะครับผม โอ้โห เท่มาก สีดำเงิน two-tone นะครับ ใส่แล้วดูสุขุมนะครับ ผมเป็นแนวผู้บริหารหรูมากครับ ในราคาเบาๆ